สวัสดีค่ะ Scorpio Tarot ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 5 กันยายน ว่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเราจะพูดถึงแต่เรื่องดีเรื่องไม่ดีเราไม่พูดนะคะ ว่าช่วงต้นเดือนชาวราศีธนูมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะไพ่ใบแรกแม่หมอจับให้แล้วได้ Nine of Cups นะคะ Queen of Swords นะคะ ไพ่ Death นะคะแล้วก็ไพ่10 ดาบนะคะ แม่หมอแปลแบบนี้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยนะคะ ข้อดีเลยในช่วงต้นเดือนนะคะคุณมีความรักถ้าคนแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ จะเป็นเพศที่2ก็ได้นะคะ คุณมีความรักที่ดีเนาะอย่างน้อยแฟนของคุณหรือครอบครัวของคุณนะคะ คู่รักของคุณเนี่ยเขาจะสนับสนุน support คุณทำให้คุณเนี่ยอิ่มเอมใจมีความสุขนะคะ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ลงทุนไปแล้ว หรือกำลังจะลงทุนเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงและไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ แต่แม่หมอมองว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ อาทิตย์แรกของเดือนกันยายนเนี่ย ความรักยังดีนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีทำให้คุณมีกำลังใจแม้ว่าคุณจะเจอมรสุมอะไรในชีวิตรอบข้างก็ตาม แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณมีคู่ครองและคนรักที่สนับสนุนและคอยช่วยเหลือ support ทั้งทางด้านจิตใจกับคุณนะคะ ทั้งทางด้านคือทุกอย่างเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกอย่างน้อยอ่ะคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ชาวราศีธนูยังไงเนี่ยรักแฟนคุณมากๆนะคะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ชาวราศีธนูขอบคุณค่ะ